้ยจารย์มาไทยดิแทบบ้าอ่าหางานงานนี้จาตัวก้อนยี่ท้งนี้จากว่าบ้านทางนั้นเราเหตุอะไ้เจ้าใส่เนี้ยก็ถูกจะต้มมูลุกหลดเดียวนี่ยูทูบหลุดไหนยังหมูจากันจารย์มาบู